让灵魂都彼此解脱。
สำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่สิบเก้าแรกสู่อาวุธวิญญาณนำวิถีตอนที่หนึ่ง อาจารย์โจอีผู้ยิ่งใหญ่และทรงพลังต่อหน้าเหล่านักเรียนกลับดูอ่อนโยนลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่ออยู่ต่อหน้าชายวัยกลางคนชื่อฟ้านหวีเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตรว่าข้าหมายถึงเรื่องที่เจ้าพูดถึงครั้งก่อนเกี่ยวกับวิญญาจารย์พลังจิตใช้อาวุธวิญญาณนำวิถีหน้า เมื่อได้ยินเช่นนั้นดวงตาของฟ้านหวีก็เป็นประกายมองไปที่ฮั่วอวิห้าวโดยไม่รู้ตัวเขามีพลังจิต โจอีพยักหน้าใช่เขาชื่อฮั่วอวิห้าวเป็นนักเรียนใหม่ปีนี้พลังวิญญาณเนตรวิญญาณพลังจิต หลังจากมองฮั่วอวิห้าวอย่างตั้งใจฟ้านหวีก็ส่ายหัวไม่ได้ร่างกายและพลังวิญญาณของเขาอ่อนแอเกินไปแค่อาวุธวิญญาณนำวิถีแบบบรรจุสำเร็จที่อานุภาพน้อยที่สุด เขาก็คงถือไม่ไหวแถมข้ายังเห็นว่าพรสวรรค์ของเขาก็ธรรมดาไม่ตรงกับความต้องการของข้า โจอีแค่นเสียงเจ้ากำลังดุกสายตาของข้าเหรอใช่ความแข็งแกร่งของฮั่วอวิห้าวตอนนี้ยังอ่อนแอแต่ทักษะวิญญาณของเขาไม่ธรรมดาเป็นทักษะวิญญาณพลังจิตที่ใช้งานได้จริงที่สุดที่ข้าเคยเห็นมาฮั่วอวิห้าวให้เขาลองสัมผัสดู ครับในฐานะนักเรียนฮั่วอวิห้าวทำได้แค่เป็นผู้ชมเขาใช้การแบ่งปันการตรวจจับทางจิตกับชายวัยกลางคนทันที จากนั้นฮั่วอวิห้าวก็ตกใจแทบสิ้นสติเมื่อการแบ่งปันการตรวจจับทางจิตของเขาสัมผัสกับชายวัยกลางคนชายวัยกลางคนก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยในชั่วขณะนั้นฮั่วอวิห้าวรู้สึกราวกับว่ามีสัตว์ร้ายที่น่ากลัวอ้าปากกว้างอยู่ตรงหน้าพร้อมที่จะกลืนกินเขา ความรู้สึกนี้ถึงกับทำให้หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งที่กำลังหลับอยู่ตื่นขึ้นมาความรู้สึกเย็นยะเยือกปรากฏขึ้นในทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาความตกใจในใจของฮั่วอวิห้าวจึงหายไป ออร่าที่น่ากลัวบนตัวของฟ้านหวีปรากฏขึ้นเพียงชั่วครู่ก็หายไปปล่อยให้การแบ่งปันการตรวจจับทางจิตของฮั่วอวิห้าวเชื่อมต่อกับเขาได้สำเร็จ อืมในเวลาไม่นานฟ้านหวีก็ค้นพบบทบาทอันน่าอัศจรรย์ของการแบ่งปันการตรวจจับทางจิตของฮั่วอวีห้าวดวงตาที่เคยสงบนิ่งก็ฉายแววตื่นเต้น มีทักษะวิญญาณพลังจิตแบบนี้ด้วยนี่มันทักษะวิญญาณของสัตว์วิญญาณสิบปีได้ยังไงฟ้านหวีมองวงแหวนวิญญาณสีขาวบนตัวฮั่วฮั่วด้วยความงุนงงนอกจากความงุนงงแล้วยังมีความดีใจอีกด้วย แน่นอนว่าฮั่วอวีห้าวจะไม่พูดถึงเรื่องหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งบาบูนสลาตันจึงกลายเป็นข้ออ้างอีกครั้ง บาบูนสลาตันสิบปีทั้งฟ้านหวีและโจอีต่างก็พูดไม่ออก โจอีมองไปที่ฟ้านหวีหรือว่าทักษะวิญญาณจะกลายพันธุ์ ฟ้านหวีพยักหน้าเป็นไปได้พลังวิญญาณของเด็กคนนี้เป็นแบบดั้งเดิมและเป็นพลังจิต ซึ่งเป็นการกลายพันธุ์อยู่แล้วและวงแหวนวิญญาณที่เขาเลือกก็ไม่เข้ากับพลังวิญญาณของเขาเลย จึงกระตุ้นให้เกิดการกลายพันธุ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมาก การที่พลังจิตดูดซับวงแหวนวิญญาณธาตุลมได้โดยไม่ถูกแบ็คแลชถือเป็นปาฏิหาริย์แล้วไม่คิดว่าจะเกิดการกลายพันธุ์แบบนี้นี่คงเป็นปาฏิหาริย์ที่ไม่สามารถเกิดขึ้นซ้ำได้ ใช่โถมานี่ฟ่านหวีโบกมือเรียกคนกลุ่มหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลทันใดนั้นเด็กหนุ่มคนหนึ่งก็วิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นเด็กหนุ่มคนนี้ฮั่วอวิห้าวก็ตกใจจากใบหน้าของเขาเขาน่าจะอายุเท่าๆกับเป้ยเป้ยแต่รูปร่างสูงใหญ่มากสูงกว่าสองเมตรไหล่กว้างกว่าฟ่านหวีอีกถอดเสื้อโชว์กล้ามเนื้อสีแทนบนหัวไม่มีผมสักเส้นผิวคล้ำกว่าคนทั่วไปมากดูซื่อๆอาจารย์เด็กหนุ่มโค้งคำนับฟ่านหวีอย่างสุภาพ ฟ่านหวีชี้ไปที่ฮั่วอวิห้าวเจ้าลองยิงปืนใหญ่บรรจุสำเร็จให้เด็กคนนี้ช่วยเล็งยิงเป้าเคลื่อนที่ ครับเด็กหนุ่มร่างกำยำไม่ได้ถามอะไรยิ้มให้ฮั่วอวิห้าวอย่างซื่อๆน้องชายตามข้ามา โจอีกล่าวฮั่วอวิห้าวเจ้าก็ใช้ทักษะของเจ้าช่วยเขา ครับตอนนี้ฮั่วอวิห้าววจะเข้าใจจุดประสงค์ที่โจอีพาเขามาที่นี่แล้วเขารีบตามเด็กหนุ่มร่างกำยำไป น้องชายสวัสดีข้าชื่อเหอใช่โถทุกคนเรียกข้าว่าใช่โถ เจ้าก็เรียกข้าแบบนี้ได้เลย เด็กหนุ่มร่างกำยำยิ้มอย่างซื่อๆฮั่วอวิห้าวกล่าวสวัสดีพี่เหอข้าชื่อฮั่วอวิห้าว เมื่อเขาเรียกว่าพี่เหอเหอใช่โถก็ตกตะลึงจากนั้นก็ยกนิ้วโป้งให้เขาน้องชายเจ้าไม่เลวเลย แม้แต่นักประวัติศาสตร์ในยุคหลังก็ไม่รู้ว่ามิตรภาพระหว่างฮั่วอวิห้าวดวงตาแห่งซิวหลัวและเหอใช่โถต้นกำเนิดแห่งการทำลายล้างเริ่มต้นจากคำเรียกง่ายๆเช่นนี้ ทั้งสองมาถึงขอบสนามเหอใช่โถตบเข็มขัดสีดำที่เอวแสงวาบขึ้นสิ่งของที่แปลกประหลาดสำหรับฮั่วอวีห้าวก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา มันคือท่อโลหะสีดำยาวประมาณหนึ่งเมตรครึ่งเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสิบห้าเซนติเมตรส่วนท้ายหนากว่ามีลวดลายแปลกๆสลักอยู่มากมาย เหอใช่โถถือมันไว้ในมืออย่างชำนาญกดสองครั้งที่ด้านหลังของท่อโลหะฝาปิดก็เด้งออกมาเผยให้เห็นช่องว่างยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรกว้างสิบเซนติเมตร เขารีบตบที่เอวอีกครั้งโลหะรูปกระสวยก็มาอยู่ในมือของเขาเขาวางโลหะรูปกระสวยลงในช่องว่างของท่อโลหะอย่างระมัดระวังแล้วปิดฝายกมือขึ้นท่อโลหะก็มาอยู่บนไหล่กว้างของเขา เหอใช่โถผู้ดูซื่อๆเมื่อครู่ในชั่วขณะที่ยกท่อโลหะขึ้นบนไหล่ออร่าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันพลังวิญญาณของฮั่วอวิห้าวเป็นพลังจิตการรับรู้ที่เฉียบคมทำให้เขารู้สึกถึงอันตรายอย่างรุนแรงจากเหอใช่โถ ฮั่วอวิห้าวเราเริ่มกันเลยเสียงของเหอใช่โถดังขึ้น ดวงตาของฮั่วอวิห้าวเป็นประกายสีทองการแบ่งปันการตรวจจับทางจิตจับจ้องไปที่เหอใช่โถอย่างแม่นยำเหอใช่โถมีแววตาประหลาดใจตะโกนไปไกลๆด้วยความตื่นเต้นเป้าเคลื่อนที่ยิงได้ ดูเหมือนจะมีคนควบคุมอยู่ฝั่งตรงข้ามมีบางอย่างที่ดูเหมือนจานกลมถูกยิงออกมาจากมุมไกลๆบินตรงมาที่ฮั่วอวิห้าวและเหอใช่โถ ในขณะนั้นพลังวิญญาณอันแข็งแกร่งก็ปะทุขึ้นจากเหอใช่โถวงแหวนวิญญาณสามวงสีเหลืองสองวงสีม่วงหนึ่งวงปรากฏขึ้นพร้อมกันท่อโลหะบนไหล่ของเขาดูเหมือนจะสั่นเล็กน้อยแสงสีดำเข้มส่องประกายบนพื้นผิวของท่อโลหะร่างกายของเหอใช่โถขยับเล็กน้อยท่อโลหะเล็งไปที่จานกลมที่กำลังบินด้วยความเร็วสูง ตูมเสียงระเบิดดังสนั่นแสงสีดำพุ่งออกมาจากท่อโลหะกระแสลมที่พุ่งออกมาอย่างกระทันหันทำให้ฮั่วววี่ห้าวเซถอยหลังเกือบล้ม แต่แสงสีดำไม่ได้โดนจานกลมที่บินเข้ามามันเฉียดผ่านจานกลมไปไกลๆพุ่งชนแผ่นโลหะที่อยู่ไกลออกไปกว่าร้อยเมตรเกิดเสียงระเบิดดังสนั่นกระแสลมอันทรงพลังสะท้อนกลับมาเหอใช่โถรีบปกป้องฮั่วอวี่ห้าวไว้ด้านหลัง กระแสลมใช้เวลาหลายวินาทีกว่าจะสงบลงส่วนจานกลมที่บินออกมาก่อนหน้านี้ตกลงใกล้ๆพวกเขาไม่ได้บินออกนอกเขตทดลอง สำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่สิบเก้าแรกสู่อาวุธวิญญาณนำวิถีตอนที่สอง เหอใช่โถพูดอย่างหงุดหงิดยังไม่ได้ ฟ่านหวีและโจอีเดินเข้ามาสีหน้าของโจอีดูไม่ค่อยดีนักแต่ฟ่านหวีกลับคิดอะไรบางอย่างได้ถามฮั่วอวี่ห้าว่าฮั่วอวี่ห้าระยะการตรวจจับทางจิตของเจ้าไกลแค่ไหน ฮั่วอวี่ห้าวกล่าวประมาณสามสิบเมตร ฟ่านหวีร้องอ้อมีหน้าละนี่เป็นแค่ทักษะวิญญาณจากวงแหวนวิญญาณสิบปีการที่สามารถตรวจจับได้อย่างละเอียดในระยะหนึ่งนั้นไม่ง่ายเลยเราไม่สามารถคาดหวังอะไรมากได้แค่น่าเสียดายหน่อย ฮั่วอวี่ห้าวพูดขึ้นมากระทันหันอาจารย์ฟ่านหวีการแบ่งปันการตรวจจับทางจิตของข้าจะเพิ่มระยะการตรวจจับตามพลังวิญญาณที่เพิ่มขึ้น ฟ่านหวีตกตะลึงเป็นไปไม่ได้ทักษะวิญญาณจะวิวัฒนาการได้ยังไง ฮั่วอวี่ห้าวพูดอย่างจริงจังทำได้จริงๆตั้งแต่ข้ามีทักษะนี้ระยะการตรวจจับก็เพิ่มขึ้นหนึ่งเมตรแล้วและข้ายังควบคุมทักษะนี้ได้ไม่สมบูรณ์บางทีในอนาคตข้าอาจจะลดระยะการตรวจจับลง แต่เพิ่มระยะทางได้ จากที่โจอีพาเขามาที่นี่และการสนทนาต่อมาฮั่วววี่ห้าวก็รู้สึกได้อย่างเฉียบแหลมว่านี่อาจเป็นโอกาสสำหรับเขาแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าโอกาสนี้คืออะไรแต่เขายึดหลักการว่าโอกาสมีแล้วห้ามพลาดจึงพูดประโยคนี้ออกมา ฟ่านหวีมองไปที่โจอีโจอีพยักหน้าให้เขาเล็กน้อย ฟ่านหวีกล่าวดีถ้าวันหนึ่งระยะการแบ่งปันการตรวจจับทางจิตของเจ้าไกลเกินร้อยเมตรในทิศทางเดียว ก็มาหาข้าข้าจะสอนเจ้าสร้างอาวุธวิญญาณนำวิถี ครับขอบคุณอาจารย์ฮั่วอวี่ห้าวรีบโค้งคำนับอย่างสุภาพ ฟ่านหวีโบกมือใช่โถเจ้าพาเขาไปอธิบายว่าอาวุธวิญญาณนำวิถีแบบบรรจุสำเร็จคืออะไร ได้เลยเหอใช่โถประทับใจฮั่วอวี่ห้าวมากโบกมือให้เขาแล้วเดินไปข้างๆ มองดูพวกเขาเดินจากไปฟ้านหวีก็ถามโจอีว่าเจ้าคิดยังไงกับเด็กคนนี้ทักษะของเขาแข็งแกร่งจริงๆบทบาทในทีมไม่ต้องพูดถึงค่าเรียกร้องจากเขามากไปไหมแต่ถ้าจะให้ทักษะของเขาใช้ร่วมกับอาวุธวิญญาณนำวิถีแบบบรรจุสำเร็จ ก็ต้องมีระยะทางอย่างน้อยร้อยเมตรขึ้นไป ข้ากล้าพูดเลยว่าถ้าวันหนึ่งระยะการแบ่งปันการตรวจจับทางจิตของเขาไกลถึงพันเมตรในแนวตรง เขาก็จะเป็นวิญญาจารย์สนับสนุนที่น่ากลัวที่สุดในทวีป โจอีกล่าวข้าก็เพิ่งรู้จักเด็กคนนี้ยังบอกอะไรไม่ได้แต่เจ้าน่าจะเห็นแล้วว่าถึงแม้ว่าระดับการบ่มเพาะของเขาจะไม่แข็งแกร่งร่างกายก็อ่อนแอ แต่จิตใจของเขากลับเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคนรุ่นเดียวกัน ถ้าเป็นนักเรียนคนอื่นอาจจะไม่พูดแบบนั้นข้าจะช่วยเจ้าดูเขา แต่ถ้าเขาไม่ผ่านการประเมินปีแรกข้าก็จะไล่เขาออกกฎก็คือกฎ ฟ้านหวีคิดอยู่ครู่หนึ่งเจ้าช่วยข้าสังเกตเขาหน่อยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ผ่านการประเมินของวิทยาลัยสาขาวิญญาณยุทธ แต่ถ้าทักษะวิญญาณการแบ่งปันการตรวจจับทางจิตของเขายังพัฒนาต่อไป ข้าก็สามารถรับเขาเข้าวิทยาลัยสาขาอาวุธวิญญาณนำวิถีได้ข้าทุ่มเทให้กับการวิจัยอาวุธวิญญาณนำวิถีแบบบรรจุสำเร็จมานานกว่าสิบปีรวมประสบการณ์ของคนรุ่นก่อน ในที่สุดก็พัฒนาอาวุธวิญญาณนำวิถีที่น่ากลัวที่สุดชนิดนี้ ตอนนี้ขาดแค่คนใช้ โจอีถอนหายใจเจ้าก็อย่าดื้อรั้นเกินไป เจ้าน่าจะรู้ว่านอกจากขาดคนใช้แล้วต้นทุนที่สูงมากของอาวุธวิญญาณนำวิธีแบบบรรจุสำเร็จก็เป็นข้อบกพร่องร้ายแรงเช่นกัน จึงไม่สามารถใช้ในวงกว้างได้ ฟ้านหวีพูดอย่างภาคภูมิใจอาวุธวิญญาณนำวิธีแต่เดิมก็เป็นอาวุธทรงพลังที่วิญญาจารย์ที่โดดเด่นเท่านั้นที่สามารถใช้ได้ข้าไม่เคยคิดที่จะเผยแพร่อาวุธวิญญาณนำวิธีแบบบรรจุสำเร็จในหมู่วิญญาจารย์แค่มีวิญญาจารย์จำนวนน้อยที่สามารถใช้ได้ อาวุธวิญญาณนำวิธีแบบบรรจุสำเร็จก็จะเป็นอาวุธลับที่แท้จริงของโรงเรียนเรา พี่เหออาวุธวิญญาณนำวิธีแบบบรรจุสำเร็จคืออะไรฮั่วอวิห้าวถามเหอใช่โถด้วยความอยากรู้อยากเห็น เหอใช่โถหัวเราะอาวุธวิญญาณนำวิธีมีหลายประเภทพูดก็ไม่หมด ส่วนใหญ่แบ่งเป็นอาวุธวิญญาณนำวิธีระยะประชิดและระยะไกล อาวุธวิญญาณนำวิธีระยะประชิดก็คล้ายกับอาวุธที่เราใช้เป็นประจำหลังจากใช้พลังวิญญาณกระตุ้น ก็จะปลดปล่อยพลังที่แข็งแกร่งกว่าโดยทั่วไปแล้วในระยะหนึ่งอาวุธวิญญาณนำวิธีระยะประชิดจะมีพลังมากกว่า ส่วนอาวุธวิญญาณนำวิธีระยะไกลเป็นอาวุธวิญญาณนำวิธีที่ใช้โจมตีระยะไกลโดยการใส่พลังวิญญาณ ยิ่งอาวุธวิญญาณนำวิถีทรงพลังเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องใช้พลังวิญญาณมากขึ้นเท่านั้นกล่าวคือยิ่งระดับการบ่มเพาะของวิญญาจารย์สูงเท่าไหร่ก็ยิ่งสามารถใช้อาวุธวิญญาณนำวิถีระดับสูงได้ ส่วนอาวุธวิญญาณนำวิถีแบบบรรจุสำเร็จเป็นอาวุธวิญญาณนำวิถีชนิดพิเศษที่อาจารย์วิจัยขึ้นโดยสรุปภูมิปัญญาของคนรุ่นก่อน มันใช้สำหรับการโจมตีระยะไกลแต่ไม่จำเป็นต้องใส่พลังวิญญาณมากนัก เมื่อกี้เจ้าก็เห็นขั้นตอนที่ข้าใช้แล้วพูดง่ายๆคือการแยกอาวุธวิญญาณนำวิถีและอาวุธโจมตีออกเป็นสองส่วนอาวุธวิญญาณนำวิถีมีหน้าที่แค่ยิงและจุดชนวนเมื่อกี้ข้าใช้ปืนใหญ่บรรจุสำเร็จยิงกระสุนออกไป ข้อดีที่สุดของอาวุธวิญญาณนำวิถีแบบบรรจุสำเร็จคือใช้พลังวิญญาณน้อยไม่จำเป็นต้องมีระดับการบ่มเพาะสูงก็ใช้ได้ แต่ข้อเสียคือเล็งเป้าหมายยากโดยเฉพาะเป้าหมายที่เคลื่อนที่ยากที่จะยิงให้โดนแต่สำหรับเป้าหมายที่อยู่นิ่งพลังของมันจะแข็งแกร่งมากแต่การผลิตกระสุนนั้นลำบากมากต้องใช้วัสดุหายากจำนวนมากปกติอาจารย์ไม่ให้ข้ายิงมั่วๆอาจารย์บอกว่าอาวุธวิญญาณนำวิถีแบบบรรจุสำเร็จในทางทฤษฎีสามารถเพิ่มพลังโจมตีของวิญญาจารย์ได้ถึงสิบเท่า แต่พลังของอาวุธวิญญาณนำวิถีแบบบรรจุสำเร็จก็มีขีดจำกัดเช่นกันเพราะยังคงได้รับผลกระทบจากวัสดุ ดังนั้นจึงเหมาะสำหรับวิญญาจารย์เพียงไม่กี่คนเท่านั้น คำอธิบายของเหอไช่โถไม่ได้น่าตื่นเต้นมากนักแม้จะไม่ค่อยชัดเจนแต่ก็เป็นครั้งแรกที่เปิดประตูสู่อาวุธวิญญาณนำวิถีให้ฮั่ววีห้าวทำให้เขารู้จักกับอาวุธวิญญาณนำวิถีเบื้องต้นเขารู้สึกอย่างเลืออนรางว่าอาจารย์ฟ้านหวีต้องมีความสำเร็จอย่างมากในด้านอาวุธวิญญาณนำวิถีอาจารย์ถังหยาเคยบอกว่าในอนาคตเขาต้องเรียนรู้การสร้างอาวุธวิญญาณนำวิถีด้วยถ้าได้เป็นศิษย์ของอาจารย์ฟ้านหวีก็คงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ฮั่วอวีห้าวเราไปกันเถอะเสียงของโจอีดังขึ้น ฮั่วอวีห้าวกล่าวกับเหอไช่โถพี่เหองั้นข้าไปก่อนนะยินดีที่ได้รู้จัก เหอไช่โถหัวเราะเจ้าเป็นนักเรียนใหม่ปีนี้สินะตั้งใจเรียนนะ ถ้าในอนาคตเจ้าได้เป็นศิษย์น้องของข้าก็ดีปกติอาจารย์ไม่ให้ข้าออกจากที่นี่น่าเบื่อมาก หลังจากออกจากเขตทดลองอาวุธยานิยานโจอีก็พาฮั่วอวีห้าวกลับไปที่หน้าหอพักฮั่วอวีห้าวเจ้าได้ยินที่อาจารย์ฟ้านหวินวิภูแล้วใช่ไหมข้าบอกได้แค่ว่าเขาเป็นปรมาจารย์ด้านการสร้างอาวุธวิญญาณนำวิถีอันดับหนึ่งของโรงเรียนเราถ้าเจ้าได้เป็นศิษย์ของเขาอนาคตสดใสแน่นอนแต่เจ้าต้องอยู่ที่โรงเรียนให้ได้ก่อนไปกินข้าวเถอะ มองโจอีเดินจากไปฮั่วอวีห้าวก็ตรงไปที่โรงอาหารตอนนี้นักเรียนห้องอื่นก็เลิกเรียนแล้วหน้าโรงอาหารมีคนเดินเข้าเดินออกเต็มไปหมด สำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่สิบเก้าแรกสู่อาวุธวิญญาณนำวิถีตอนที่สาม ทันใดนั้นก็มีร่างหนึ่งขวางหน้าเขาฮั่วอวีห้าวตกใจเงยหน้าขึ้นมองปรากฏว่าเป็นถังหยา อาจารย์ถังหยา ถังหยายิ้มอย่างมีเลสไนดึงฮั่วอวีห้าวไปด้านข้างแล้วพูดเบาๆว่าเสี่ยวอวีห้าวเจ้าไม่มีเงินใช่ไหม ฮั่วอวีห้าวพยักหน้าใช่พี่ใหญ่บอกข้าว่ามีงานให้ทำในโรงเรียนข้ากะว่าจะไปลองดูหลังเลิกเรียน ค่าเล่าเรียนปีละสิบเหรียญทองแล้วยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกแม้ว่าฮั่ววี่ห้าวจะอยากทุ่มเทให้กับการฝึกฝนแต่เขาก็ต้องใช้ชีวิต ถังหยาหัวเราะคิกคักเจ้าเป็นศิษย์ของสำนักถังเราในฐานะอาจารย์ก็ต้องดูแลเจ้าบ้างข้าคิดหาวิธีให้เจ้าแล้ว ป้าที่รับผิดชอบซื้ออาหารในโรงอาหารนี้ข้ารู้จักต่อไปข้าจะให้ป้าซื้อปลาเพิ่มอีกยี่สิบตัวทุกวันแล้วข้าก็สั่งทำเตาย่างให้เจ้าข้างนอกพร้อมกับถ่านและเครื่องปรุงหลังเลิกเรียน เจ้าก็ไปขายปลาเผาที่หน้าโรงเรียนด้วยฝีมือของเจ้าต้องขายได้แน่ๆปลาพวกนี้ต้นทุนประมาณเหรียญทองแดงตัวละหนึ่งเหรียญเจ้าทำเสร็จแล้วขายห้าเหรียญทองแดงก็ไม่มีปัญหาแบบนี้เจ้าก็มีเงินแล้ว ดวงตาของฮั่วอวี่ห้าวเป็นประกายอาจารย์ถังหยานี่เป็นความคิดที่ดีมาก ข้ามีเนตรวิญญาณควบคุมไฟได้แม่นยำงั้นคืนนี้ข้าจะลองดู ถังหยาพยักหน้าอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดก็เผยหางจิ้งจอกออกมาเออข้าซื้อของพวกนี้ให้เจ้า ตอนที่เจ้าขายปลาเผาต้องให้ข้ากินก่อนนะวางใจข้าก็ซื้อของเจ้าเหมือนกัน ส่วนวัตถุดิบต่อไป เจ้าต้องซื้อเองแล้ว ตั้งแต่ได้กินปลาเผาที่ฮั่วอวี่ห้าวทำเธอก็ติดใจหลังจากทำการทดสอบเสร็จเมื่อวันเธอก็คิดหาวิธีที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนี้ได้สำเร็จแน่นอนว่าเธอแอบทำโดยไม่ให้เป้ยเป้ยรู้ เมื่อเห็นท่าทางอยากกินของถังหยาฮั่วอวี่ห้าวก็เข้าใจยิ้มแล้วพูดว่าได้ครับ อาจารย์ถังหยางั้นคืนนี้เรามาเจอกันที่นี่อีกนะ อืมอืมข้ากลับก่อนนะอ้อบอกข่าวดีให้เจ้าฟังข้ากับเป้ยเป้ยเลื่อนชั้นขึ้นปีสี่แล้วถังหยาโบกมือให้เขาแล้ววิ่งจากไปอย่างมีความสุข หลังจากกินอาหารเที่ยงเสร็จฮั่ววี่ห้าวก็กลับหอพักหวังตงไม่อยู่ไม่รู้ว่าไปไหนโจอีบอกว่าตอนบ่ายจะฝึกพวกเขาต่อระหว่างพักเที่ยงเขาก็เข้าสู่สมาธิฝึกฝนและฟื้นฟูพละกำลังไปพร้อมๆกัน การฝึกฝนครั้งนี้นำความประหลาดใจมาสู่ฮั่วอวี่ห้าวหลังจากวิ่งเกินกำลังในตอนเช้าเขาก็พบว่าการฝึกวิชาเสวียนเทียนครบหนึ่งรอบตอนเที่ยงทำให้พลังวิญญาณเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติเล็กน้อยแม้จะเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยแต่เขาก็พอใจมาก คิดในใจว่าการออกกำลังกายอย่างหนักดูเหมือนจะมีผลต่อการเติบโตของพลังวิญญาณและร่างกายของเขาก็ค่อนข้างอ่อนแออยู่แล้วควรออกกำลังกายนี่เป็นเรื่องที่ดีที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน เมื่อฮั่วอวี่ห้าวตื่นจากสมาธิพอลืมตาขึ้นมาก็ตกใจเพราะเขาเห็นหวังตงนั่งอยู่บนเตียงฝั่งตรงข้ามมองเขาด้วยสายตาเป็นประกาย เจ้ากลับมาแล้วถึงเวลาเรียนแล้วมั้งฮั่วอวี่ห้าวพูดพลางกระโดดลงจากเตียงแล้วสวมรองเท้าหลังจากเหตุการณ์ในตอนเช้าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับหวังตงก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หวังตงพูดเบาๆฮั่วอวี่ห้าวข้าสงสัยมาตลอดว่าพลังวิญญาณของเจ้าคืออะไรพลังวิญญาณของข้าเจ้าก็เห็นแล้ววันนี้บอกข้าได้ไหมว่าพลังวิญญาณของเจ้าคืออะไร ฮั่วอวี่ห้าวสวมรองเท้าเสร็จแล้วก็ยืนขึ้นพลังวิญญาณของข้าคือดวงตาของข้าเองข้าเรียกมันว่าเนตรวิญญาณพลังจิตข้ารู้ว่าเจ้าสงสัยอะไรทักษะวิญญาณของข้าคือการตรวจจับทางจิตที่เจ้าโจมตีข้าไม่โดน ก็เพราะข้าใช้การตรวจจับทางจิตคาดการณ์การเคลื่อนไหวของเจ้า หวังตงร้องอ้อไม่คิดว่าพลังวิญญาณของเจ้าจะเป็นแบบดั้งเดิมไปกันเถอะอย่าไปสายหลักข้าเพิ่งไปถามมา อาจารย์โจของเรามีฉายาว่ายายแก่โรคจิตว่ากันว่านักเรียนที่ถูกนางไล่ออกมีจำนวนมากกว่าอาจารย์คนอื่นๆรวมกันถึงสิบคนการที่มีอาจารย์ประจำชั้นแบบนี้โชคของเราก็แย่จริงๆฮั่วอวิห้าวส่ายหัวแล้วหัวเราะก็ไม่เชิงหรอก อาจารย์โจก็แค่เข้มงวดหน่อยเราแค่ต้องเข้มงวดกับตัวเองให้มากขึ้น ทำตามข้อกำหนดของเธอก็พอแล้วอ้อข้าเห็นพลังวิญญาณของเจ้าแล้ว แต่ยังไม่รู้ชื่อเลยข้าเห็นวงแหวนวิญญาณของเจ้าเป็นสีเหลืองกับสีม่วงทำไมวงแหวนวิญญาณวงที่สองถึงเป็นระดับพันปีได้ล่ะ หวังตงยิ้มที่วงแหวนวิญญาณวงที่สองของข้าเป็นระดับพันปีได้เป็นความลับบอกเจ้าไม่ได้พลังวิญญาณของข้าคือผีเสื้อเทพธิดาแห่งแสงสว่างเป็นผีเสื้อที่สวยที่สุดในทวีปใกล้จะสูญพันธุ์แล้วการมีมันเป็นพลังวิญญาณหายากกว่าพลังวิญญาณแบบดั้งเดิมของเจ้าอีกนะต่อไปเจ้าจะได้เห็นพลังของมันอ้อวันนี้อาจารย์โจเรียกเจ้าไปทำอะไร ทั้งสองคุยกันไปพลางเดินออกจากหอพักมุ่งหน้าไปยังตึกเรียนไม่ใช่แค่พวกเขานักเรียนห้องหนึ่งทับหนึ่งคงไม่มีใครกล้าสาย ฮั่วอวิห้าวไม่ได้ปิดบังเรื่องที่อาจารย์โจพาเขาไปหาอาจารย์ฟ้านหวีไม่มีอะไรต้องปิดบังเล่าให้หวังตงฟังทั้งหมด อะไรนะการตรวจจับทางจิตของเจ้ายังแบ่งปันได้ด้วยให้ข้าลองหน่อยยังไงก็เป็นเด็กอายุ สิบเอ็ด สิบสอง ปีความอยากรู้อยากเห็นทำให้หวังตงขอร้อง ฮั่วอวิห้าวไม่มีทางเลือกจึงปล่อยการแบ่งปันการตรวจจับทางจิตให้เขาลองสัมผัส ทุกอย่างในรัศมีสามสิบเมตรรอบตัวทันใดนั้นก็ชัดเจนขึ้นพร้อมกับข้อมูลที่เป็นตัวเลขทำให้หวังตงตกตะลึงเหมือนคนตาบอดที่มองเห็นโลกได้กระทันหันความรู้สึกตกตะลึงนี้เป็นสิ่งที่วิญญาจารย์ทุกคนที่สัมผัสกับการแบ่งปันการตรวจจับทางจิตของฮั่วอวีห้าวเป็นครั้งแรกจะรู้สึก ยิ่งไปกว่านั้นด้วยการใช้งานอย่างต่อเนื่องการแบ่งปันการตรวจจับทางจิตของฮั่วอวีห้าวก็ยิ่งคล่องแคล่วมากขึ้นในขณะที่ให้หวังตงสัมผัสเขาก็นึกถึงคำพูดของฟ้านหวีโดยไม่รู้ตัวเขาควบคุมการตรวจจับทางจิตโดยไม่รู้ตัวปล่อยไปในทิศทางเดียวแล้วก็พยายามขยายระยะให้ไกลที่สุด ด้วยสมาธิจดจ่อฮั่วอวีห้าวไม่รู้ตัวว่าแสงสีทองในดวงตาของเขากลายเป็นเข้มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคลื่นจิตที่ปล่อยออกมาก็แข็งแกร่งขึ้นการตรวจจับทางจิตที่ครอบคลุมทุกทิศทางค่อยๆรวมเข้าหาจุดศูนย์กลาง หวังตงก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของการตรวจจับทางจิตเช่นกันเขาพบว่าภาพสามมิติทางซ้ายขวาและด้านหลังหายไปเหลือเพียงภาพสามมิติด้านหน้าและระยะทางก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น เวลาเพียงไม่กี่วินาทีนั้นยาวนานกว่าการปล่อยการตรวจจับทางจิตเป็นเวลาสิบห้านาทีสำหรับฮั่วอวีห้าวเขารู้สึกว่าพลังวิญญาณของเขากลายเป็นพลังจิตและไหลออกไปด้วยความเร็วที่น่าตกใจแค่แป๊บเดียวเขาก็รู้สึกอ่อนเพลีย ร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อยจึงคว้าแขนของหวังตงไว้ฮั่วอวีห้าวจึงทรงตัวได้การแบ่งปันการตรวจจับทางจิตก็สิ้นสุดลง ฮั่วอวีห้าวเจ้าเป็นอะไรหวังตงรีบพยุงเขา สำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่สิบเก้าแรกสู่อาวุธวิญญาณนำวิถีตอนที่สี่ ใบหน้าของฮั่วอวี่ห้าวซี่เซียวมีเหงื่อผุดขึ้นมาบนหน้าผากดูอ่อนเพลียมาก ฮั่วอวี่ห้าวโบกมือให้เขาบอกว่าเขาไม่เป็นไรพลังจิตใช้มากไปหน่อยหวังตงเมื่อกี้เจ้ามองไปข้างหน้า การตรวจจับทางจิตของข้าไกลแค่ไหน หวังตงคิดอยู่ครู่หนึ่งข้าไม่ได้สังเกตมากน่าจะ ห้าสิบหกสิบ เมตรมั้ง การตรวจจับทางจิตในทิศทางอื่นหายไปเหลือแค่ข้างหน้าระยะทางเพิ่มขึ้นเกือบสองเท่า เมื่อได้ยินเช่นนั้นฮั่วอวี่ห้าวก็รู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นความเหนื่อยล้าก็ลดลงเยี่ยมแบบนี้ได้ผลจริงๆแค่พลังจิตใช้เยอะไปหน่อย การเปลี่ยนการตรวจจับทางจิตแบบครอบคลุมเป็นทิศทางเดียวและเพิ่มระยะทางทำให้พลังจิตของเขาหมดเร็วกว่าปกติเกือบสิบเท่า ดังนั้นเขาจึงใช้พลังจิตมากเกินไปในช่วงเวลาสั้นๆแต่ฮั่วอวี่ห้าวเชื่อว่าเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาลองจึงใช้พลังมากขนาดนี้ถ้าฝึกฝนบ่อยๆน่าจะพัฒนาขึ้นอีก อาจารย์ฟ้านหวีบอกว่าเมื่อไหร่ที่การตรวจจับทางจิตของเขาไกลถึงร้อยเมตรเขาก็จะเป็นศิษย์ของเขาได้ หลังจากได้เห็นพลังอันน่าสะพรึงกลัวของอาวุธวิญญาณนำวิถีและฟังคำอธิบายของเหอไช่โถเขาก็สนใจสิ่งมหัศจรรย์นี้มาก ห้องเรียน หนึ่งทับหนึ่ง สิบนาทีก่อนกริ่งเข้าเรียนตอนบ่ายนักเรียนเก้าสิบเอ็ดคนก็นั่งเต็มห้องแล้วและห้องเรียนก็เงียบอย่างน่าประหลาดไม่มีนักเรียนคนไหนกล้าส่งเสียงดัง ดังนั้นบางครั้งการที่อาจารย์เข้มงวดก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริมให้นักเรียนตั้งใจเรียน เนื่องจากไม่มีการจัดที่นั่งที่แน่นอนครั้งนี้หวังตงและฮั่วอวี่ห้าวนั่งด้วยกันเด็กสองคนที่อายุแค่สิบเอ็ดขวบต่างก็ครุ่นคิดฮั่วอวี่ห้าวคิดถึงข้อดีข้อเสียของการเปลี่ยนทิศทางการตรวจจับทางจิต ส่วนหวังตงคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เมื่อโจอีเดินเข้ามาในห้องเรียนอย่างช้าๆบรรยากาศในห้องหนึ่งทับหนึ่งก็เคร่งขรึมขึ้นฮั่วอวี่ห้าวและหวังตงก็ตื่นจากภวังค์ถึงแม้ว่าจะผ่านไปไม่นานแต่เนื่องจากพลังวิญญาณของฮั่วอวี่ฮอวน้อยพลังจิตและพลังวิญญาณของเขากลับคืนมาเกินครึ่งแล้วอย่างน้อยก็ไม่รู้สึกอ่อนเพลีย ลุกขึ้นไปรวมตัวกันที่จัตุรัสสิ่งที่ไม่คาดคิดคือหลังจากที่โจอีเดินเข้ามาในห้องเรียนเธอก็พูดแค่นี้แล้วหันหลังเดินออกไป ไม่มีใครกล้าชักช้านักเรียนทุกคนออกจากห้องเรียนอย่างรวดเร็วเดินตามโจอีไปที่จัตุรัสสื่อไหลเคออย่างเงียบๆพวกเขาไม่เห็นว่ามีรอยยิ้มปรากฏขึ้นในดวงตาของโจอีอาจารย์ที่เข้มงวดและดูเหมือนโรคจิตคนนี้กำลังคิดว่าการสอนนักเรียนใหม่ก็มีข้อดีอย่างน้อยนักเรียนใหม่เหล่านี้ก็ไม่ค่อยดื้อรั้นควบคุมง่ายกว่าไม่เหมือนนักเรียนปีสามขึ้นไปที่มีความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วก็จะหยิ่งและขัดขืนมากขึ้น ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่มีโซ่เหล็กกองอยู่บนจัตุรัสสื่อไหลเคอภายใต้คำสั่งของโจอีนักเรียนก็ยืนเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ หวังตงโจอีเรียก อยู่ครับหวังตงก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว โจอีกล่าวกับนักเรียนทุกคนข้าดูผลการทดสอบเข้าเรียนของพวกเจ้าแล้วรวมกับการทดสอบในตอนเช้าจนถึงตอนนี้ระดับการบ่มเพาะของหวังตงสูงที่สุดในบรรดาพวกเจ้า ดังนั้นข้าขอประกาศว่าตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเขาจะเป็นหัวหน้าห้องหนึ่งทับหนึ่งตำแหน่งหัวหน้าห้องนี้ไม่ตายตัว ใครมีความสามารถเอาชนะเขาได้ก็สามารถแทนที่เขาได้เข้าใจไหม เข้าใจแล้วครับนักเรียนชายหลายคนที่มั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเอง มองหวังตงด้วยสายตาที่เฉียบคมส่วนนักเรียนหญิงมองหวังตงด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น โจอีชี้ไปที่โซ่เหล็กที่อยู่ตรงหน้านี่คือเสื้อเหล็กใช้สำหรับฝึกฝนร่างกายพวกเจ้าคนละตัวใส่แล้ววิ่งรอบจัตุรัสเริ่มตั้งแต่ตอนนี้วิ่งจนกว่าจะถึงเวลากริ่งเลิกเรียนพวกเจ้าสามารถใช้พลังวิญญาณได้แต่ห้ามใช้ทักษะวิญญาณจะจัดอันดับตามจำนวนรอบที่วิ่งคนสุดท้ายจะถูกไล่ออกจากห้องหนึ่งทับหนึ่ง มีอย่างหนึ่งที่ข้าต้องเน้นย้ำอีกครั้งในห้องเรียนของข้าการคัดออกไม่ได้มีแค่ตอนสอบเท่านั้น แต่มีตลอดเวลาวันนี้เก้าสิบเอ็ดคนจะกลายเป็นเก้าสิบคนเริ่มได้ พูดจบโจอีก็ใช้ปลายเท้าเตะเสื้อเหล็กที่ทำจากโซ่เส้นใหญ่ไปที่หวังตงหวังตงรีบรับมาสวมใส่ เมื่อเขาสวมเสื้อเหล็กสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเสื้อเหล็กตัวนี้น่าจะหนักอย่างน้อยสามสิบกิโลกรัม เมื่อได้ยินว่าคนสุดท้ายจะถูกคัดออกนักเรียนจะกล้าชักช้าได้อย่างไรต่างก็วิ่งไปหยิบเสื้อเหล็กมาใส่นักเรียนชายยังพอไหวแต่นักเรียนหญิงส่วนใหญ่หน้าซีดหลังจากสวมเสื้อเหล็กที่หนักอึ้ง โจอีพูดอย่างเย็นชาข้ารู้ว่าพวกเจ้าหลายคนอยากจะบอกข้าว่านี่ไม่ยุติธรรมเพราะร่างกายของผู้ชายและผู้หญิงมีความแตกต่างกันโดยกำเนิดร่างกายของวิญญาจารย์แขนงอาวุธวิญญาจารย์สัตว์ร้ายและวิญญาจารย์ต่อสู้ก็ต่างกัน แต่ข้าอยากจะบอกพวกเจ้าว่าในห้องเรียนของข้าทุกคนเท่าเทียมกันลองคิดดูถ้าอยู่ในสนามรบศัตรูจะไม่ฆ่าเจ้าเพราะเจ้าเป็นผู้หญิงหรือเป็นวิญญาจารย์แขนงอาวุธเหรอเริ่มได้วิ่ง ไม่ว่านักเรียนจะด่าโจอีในใจแค่ไหนก็ไม่มีใครกล้าต่อต้านภายใต้การนำของหวังตงทุกคนก็วิ่งไปที่ลู่วิ่งรอบจัตุรัสพร้อมกับเสื้อเหล็กที่หนักอึ้ง ไม่มีใครอยากถูกคัดออกตอนเริ่มวิ่งนักเรียนก็วิ่งด้วยความมุ่งมั่นต่างจากตอนเช้า หวังตงวิ่งนำหน้าแม้ว่าจะสวมเสื้อเหล็กแต่ความเร็วของเขาก็ไม่ได้ลดลงมากนัก นักเรียนชายหลายคนที่อยากจะแข่งกับเขาก็วิ่งตามไปอย่างรวดเร็ว ฮั่วอวิห้าวไม่ได้เร่งความเร็วเขารู้จักร่างกายของตัวเองดีโจอีบอกว่าต้องวิ่งจนกว่าจะถึงเวลากริ่งเลิกเรียนและเวลาเรียนตอนบ่ายเกือบสองชั่วโมงนี้เพิ่งเริ่มต้นเองเขาตั้งเป้าหมายที่เหมาะสมที่สุดให้กับตัวเองคือวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเวลากริ่งเลิกเรียนไม่ใช่แข่งความเร็วกับคนอื่น ด้วยเหตุนี้ความเร็วของเขาในตอนเริ่มต้นจึงช้ากว่านักเรียนคนอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเห็นคนอื่นแซงเขาไปฮั่วอวี่ห้าวก็ไม่ได้รีบร้อนวิ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่คงที่และสม่ำเสมอแต่ค่อนข้างช้า แค่สองรอบพวกอวีห้าวก็รั้งท้ายแม้แต่นักเรียนหญิงก็แซงเขาไปแล้วแต่เขาก็ไม่ได้สนใจ พอถึงรอบที่สี่หวังตงที่วิ่งนำหน้าก็แซงเขาไปหนึ่งรอบแล้วตอนที่วิ่งผ่านเขาหวังตงก็มองเขาด้วยสายตาแปลกใจ ฮั่วอวี่ฮาวยิ้มให้เขาโดยไม่สนใจ โจอียืนอยู่กลางจัตุรัสมองนักเรียนวิ่งด้วยสีหน้าเรียบเฉยไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ สำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่สิบเอ็ดหัวหน้าห้องที่อ่อนแอที่สุดตอนที่หนึ่ง เมื่อฮั่วรวิห้าวิ่งกังเถื่องมาร่างมาถึงรอบที่สิบหวังตงผู้วิ่งนำอยู่ก็ทิ้งห่างเขาไปถึงสามรอบแล้วนักเรียนคนอื่นๆก็แซงเขาไปอย่างน้อยหนึ่งรอบหลายคนถึงกับมองมาที่เขาด้วยสายตาเหยียดหยามเพราะพวกเขารู้ดีว่าฮั่วอวิห้าวมีระดับพลังวิญญาณที่อ่อนแอที่สุดในบรรดานักเรียนทั้งหมด